นั่งดูข่าวไป แกะเมล็ดกระถินไปนะคะ
หนึ่งก็คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ตรงนี้เขาอายัดได้เลย
นั่งดูข่าวไป
อันที่สองคือหลักฐานที่พ่วงกับหลักฐานเชิงประจักษ์เนี่ยรอการพิสูจน์อันนี้กลุ่มที่สอง
แกะเมล็ด กระถินไปนะคะ ยายเพชรมีต้นกระถินอยู่หลังบ้านนะคะ
กลุ่มที่สามคือพยานหลักฐานทั้งหมดที่เขาขนขึ้นรถมา
มีให้กินทั้งยอด
อาจจะต้องไปพิสูจน์ว่ายังไงแต่สามกลุ่มเนี่ยจะนำไปสู่การที่จะยื่นไปที่ปปง
อ่อนทั้งฝักอ่อน แล้วก็ฝักแก่แบบนี้นะคะ
เพื่อนำไปสู่การอายัดแล้วเข้ายึดแล้วก็ไล่
ก็ปลูกไว้เองก็ได้กินค่ะ
อายัดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
หมอบีต้องเอามาเบิกความในศาลมาสู้วันนี้ผมทำสุจริต หลังเนี้ยที่บอกได้ไล่ผีมาเนี่ย หรือ3 ล้านที่เพิ่งเจอเมื่อเช้าเนี่ยว่าใคร ให้ตั้ง3 ล้านหรือเป็นล้าน
ต้องโยงไปทั้งหมด
ต้องเอามาพิสูจน์แล้วจะมาอ้างลอยๆไม่ได้ว่าไปซื้อรถซื้อหรูรถหรูอะไรมาตรงสงตรงสีต้องมาให้การ
เนี่ยฮะคืออันนี้ก็มีสิทธิ์ที่โดนยึดได้เลยใช่ไหมพี่
เขาต้องไม่ใช่ว่ายึดได้เลยเขาต้องยึดมาก่อน
ต้องยึดเลย
เขาต้องยึดมาก่อน แล้วอย่าเพิ่งขับหนีนะเว้ยมึงยึดมาก่อนแล้วค่อยมาแสดงว่าเอาหลักฐานตรงไหนเอาตังค์ตรงไหนไปซื้ออ่ะ
อ่า อ่า
ไป
ปปงยึดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันมีขั้นตอนมีระยะเวลาแต่ว่า
เป็นพยานหลักฐานกลุ่มที่3ที่ผมบอกว่ากลุ่มแรกคือหลักฐานที่กระทำความผิดเลยชัดเจนอันที่2เกี่ยวเนื่องกับอันที่1อันที่3คือคุมไว้ทั้งหมดที่เข้าข่ายจะต้องรอการพิสูจน์แล้วค่อยชี้แจงถ้า ได้หรือไม่ได้อย่างไรปั๊บเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะทำบัญชีพยานหลักฐานบทไปที่ปปงปปงประชุมกันปั๊บถ้าเชื่อได้ว่าเขาอายัดเลยครับ
อืม นะฮะ โอ้โหเรื่องนี้มันที่สุดจริงๆคือในมุมของตัวเบิร์ตเองเนี่ยณวันนี้เนี่ย
เรื่องใหญ่ทีเดียวแหละ
เชื่อว่าเขามี
แกะเสร็จแล้วนะคะ นี่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บไว้กินกับขนมจีนหรือว่าส้มตำอะไรประมาณนี้ค่ะ อร่อยดีค่ะ ฝนตกมาอีกแล้วค่ะ บ่ายนี้รู้สึกจะทั้งบ่ายเลยเนี่ย ตกตลอดแล้ว ตอนนี้เที่ยงคืนนะคะ ฝนตกหนักมาก สงสัยจะพายุเข้าค่ะ อันนี้เป็นเขาลัดดาวันที่อยู่หน้าระเบียงนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลย ตอนนี้เที่ยงคืนนะคะ หน้าระเบียงมีต้นเถาลัดดาวัลย์นะคะ ก็กำลังแตกเป็นเถาเลื้อยไปตามระเบียงสวยงามค่ะ ต้นแข็งแรงมาก แต่ว่าต้องรอให้เขาออกดอกนะคะ ตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะ หน้าห้องนอนยายเพชรเองแหละ ถ้าเขาออกดอกเมื่อไหร่อ่ะ กลิ่นจะหอมฟุ้ง ดอกเล็กๆขาวๆช่อยาวๆ อันนี้เป็นต้นโมกซ้อนนะคะ เขายังไม่มาแต่งพุ่มให้ ก็รกนิดนึง อันนั้นก็เป็นบานบุรีแคระค่ะ บานบุรีซ้อน ดอกจะเล็กกว่าบานบุรีที่ไม่ซ้อนนะคะ อันนี้บานบุรีซ้อน ตรงนี้เป็นบลูฮาวายนะคะ ตอนแรกก็ทำท่าจะตายแล้วแหละ ก็รอดมาได้ ไปออกดอกอยู่ข้างๆพริกนั่นอีกอันหนึ่ง นึกว่าไม่รอดละ ปลูกต้นสีตรังไว้นะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย ดูตอนนี้ซะก่อน เป็นทรงพุ่มสวยงามแล้วนะ ใบเขียวแข็งแรงมาก กำลังโตค่ะ แต่ยายเพชรเคยตัดยอดมันทิ้งนะ จะให้มันแตกพุ่มไม่ให้มันสูงเกิน จะได้ชมใกล้ๆเวลาออกดอก สวยมากค่ะตอนนี้ ดูใบซะก่อนเนี่ย สวยจริงๆ ชื่นใจคนปลูกเนาะ ฝนตกค่ะ หญ้ารกไวมาก ขนาดว่าปูทางเดิน แล้วก็โรยก้อนหินแล้วนะ แต่มันก็ยังรกไว มีเวลาก็ต้องออกมาถอนบ้างค่ะ แทรกขึ้นมา กลางก้อนหินนี่แหละ ได้แดดได้ฝน ก็เลยงาม หญ้างามค่ะ ต้องถอนทิ้งไปบ้าง ถอนไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกวาดทิ้ง เดี๋ยวค่อยกวาดทิ้งทีหลัง ดูกอเบ้อเร่อเลย ดีว่ามันถอนง่าย กองไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาที่กวาดมากวาดโกย ฝนตกเหรอ
ตกหนักเลยดิ มาถึงทางเข้าวัดแพะพอลงมาบ้านไม่ตกเลย เปียกนี่กางเกงทั้งรองเท้าเปียกหมด เช้าๆก็เก็บดอกมะลิซะร่วงหมดเลย เดี๋ยวก็จะตกมาไล่มา ออกจากโรงงานมาก่อนขึ้นสะพานมีนตรงบึงขวาง ตกหนักแต่เห็นไหมล่ะว่ามันตก ก็เลยใส่ชุดไว้
พี่มาใส่เครื่องฝนกลางทางไงดิ
ไปดูดิมันหนักไม่หนักก็เปียกเลย
อืม ฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ ยังทำไม่เสร็จเลย ตกอีกแล้ว โอ้ย โอ๊ย โอ้ย น้ำ ฝนลง เดี๋ยววันนี้จะทำต้มยำกุ้งกินนะคะ ไปตลาดตอนบ่ายก็เลยได้เห็ดฟางอันเล็กมานะคะ อันใหญ่หมดค่ะ วันนี้ทำแค่5ตัวนะคะ กุ้งแชบ๊วย ก็ไปทำกันค่ะ นานๆครั้งค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวตั้งน้ำที่ใส่เครื่องต้มยำไว้ให้เดือดนะคะ รอเดือดดีๆก่อนค่ะ เดือดดีๆแล้วเดี๋ยวใส่น้ำปลานะคะ ใส่ไป1ทัพพี อันนี้ต้องดูปริมาณของที่เราจะทำอะค่ะ มากน้อย ใส่กุ้ง เพราะว่าน้ำเดือดแล้วนะคะ กุ้งเขาสุกง่ายมากค่ะ สุกไว เดือดหน่อยๆ แล้วก็ใส่นี่ค่ะ เห็ดฟาง น้ำพริกเผานะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำน้ำใส ก็ใส่น้ำพริกเผาลงไป เดือดแล้วก็เติมน้ำมะนาว น้ำมะนาวนี่บางคนก็ใส่นอกนะคะ แต่ยายเพชรใส่เลย ให้พอๆกับน้ำปลานะคะ น้ำมะนาวกับน้ำปลานี่ต้องพอกัน น้ำตาลเท่าที่ชอบ ตัดรสค่ะ ได้ที่แล้วชิมนะคะ ได้รสชาติอย่างที่เรากินเองอย่างที่เราต้องการแล้วก็โรยค่ะ ผักชี หรือผักชีใบเลื่อยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบพอหอมๆ แล้วก็ปิดไฟ แค่นี้ค่ะ ก็ได้ต้มยำกุ้งอร่อยๆในแบบที่เรากินแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มยำกุ้งใส่เห็ดฟาง เป็นกุ้งแชบ๊วยนะคะ อร่อยค่ะ กินร้อนๆแซ่บๆ ต้มยำกุ้งกินกับไข่เจียว หอมๆฟูๆนี่อร่อยมากนะคะ เข้ากันเป็นอย่างมากนะคะ สองอย่างนี้